กี่คนแล้วเลือกเปิดทางด่วนพูดอีกทีได้ไหม รถไฟฟ้าสีเหลืองพรุ่งนี้เปิดป่ะ
สีเหลืองเปิดแล้ว
สีชมพู
สีชมพูยังไม่แน่ใจ สีชมพูยังไม่รู้สีชมพูเปิด สีเหลืองเปิดตั้งแต่เที่ยงไหมฮะ
อันนี้คือกทมหรือว่าคืออาสาเนี่ย
กทม วิศวกร
อ๋อเอาดีครับพวกเรา นี่กลับมาที่สำนักงานโยธาเอ้ยไม่ใช่ที่ศูนย์บัญชาการกทมนะตอนนี้ก็หน้าที่หลักของอาจารย์วินุคือดูเรื่องตรวจอาคารอ่ะสรุปเรามีคนแจ้งมาทั้งหมดกี่เคส
เอาจิ๊บ 14,000 ยัง12,400
เอาอีกที
12,362 กรณีครับ
โอเคแล้วตรวจเข้าไปตรวจครบยัง
ตรวจเนี่ยเราตอบทางรูปที่ดูรูปตอบไปก็เหลือสัก 50-60 เคส ตอบไป
ตอบไปกันหมดแล้วนะ
เกือบหมดแล้ว
แล้วเข้าไปลงดูจริงกี่เคส
ลงดูจริงวันเนี้ย6วันนี้ร้อยเท่าไหร่115 เคสแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เมื่อวานก็มีต่อเนื่องนะฮะเมื่อวานเนี่ยมีเคสเหลืองเนี่ย8 เคสเนี่ย
115 เหลืองคืออะไรอธิบายหน่อย
เหลืองคือเราดูจากรูปแล้วเนี่ยคิดว่า
มีความเสี่ยง
อาจจะ มีความเสี่ยงก็ส่งคนไปดูก่อนที่เมื่อวานครั้งแรกคุณวิศวกรอาสาอาจจะ ความชำนาญอาจไม่เท่ากัน
เฮ้ยเอาหน้าฟองดูขึ้นหน่อยได้ไหม
ก็ส่งเขาไปดูนะก็มีย้อนกลับมาว่าเป็นเหลืองแต่วันเนี้ยก็เอาวิศวกร
เอาขึ้นจอได้ไหมหน้าฟองดู
senior อาวุโสเลยท่านผู้วิศวกรที่ลงไปดูละเอียดอีกทีหนึ่งก็
มันเราไม่ได้มั่วนะดูละเอียดนะ
คือปรากฏว่าก็เขียวหมด
ถ้าลองไปแล้วครับ ถ้าลองนี่ถ้าลองโฆษกกระทรวงต่างประเทศเก่งมากเลยเอ๊ะใช่ป่ะ
ไม่กรมประชาสัมพันธ์
กรมพันธ์หรือ กระทรวงต่างประเทศเลยพูดภาษาอังกฤษเพราะมากเลยช่วยเราแถลงข่าวขอบคุณมากนะครับวันนี้พอดีผมกลับมาไม่ทันนะขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณนะ อ่ะแล้วไงต่ออ่ะ
ก็มั่นใจได้เพราะอาคารสูงทั้งหมดอย่างที่เรียนว่าที่จริงแล้วอ่ะปลอดภัยทุกอันอยู่แล้วเพราะเรื่องโครงสร้าง
เมื่อกี้บางอาจารย์เป็นหนึ่งอธิบายดีมากนะคือเราดีไซน์เราเนี่ยหลังปี50เนี่ยมันเกิน
เกินครับ
กว่าไอ้แผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดเลย ตกลงมี ทั้งหมดเอา
เป็นไหว
12,302 เรื่องนะกระจายตัวอยู่ทั่วกรุงเทพ นะแล้วก็ดำเนินการเสร็จสิ้นไปตอนนี้ 9,622 เรื่อง นะก็เรตติ้งก็โอเคนะส่วนใหญ่ก็พอพึงพอใจ 97% ก็อาจจะมีไม่พอใจบ้างนะ โอเคครับเต็มที่นะพวกเราก็ไม่หยุดนะเต็มที่ลุย แล้วสถานการณ์คิดว่าโอเคไหมเรื่องตรวจอาคารมีอาคารแดงกี่อาคาร
โอเคหมดครับแต่ว่าแดงแค่2เหมือนเดิมฮะแดงตั้งแต่วันแรกก็แดงก็ไปดูแลได้มีการพอกเสามีการซ่อมเสา นะครับก็
โอเค
ไปดำเนินการ ก็
ได้นะ
ปลอดภัย
มันก็แต่ต้องลุยต่อนะก็ต้องเป็นประชาชนก็ยังแจ้งมาได้นะผมว่าแจ้งมาเลยให้พี่ลองดูแล้วเดี๋ยวเราสกรีนให้
แต่วันนี้เราก็ประชาสัมพันธ์ออกไปแล้วว่าลักษณะแบบไหนที่เพื่อให้ช่วยตรวจสอบตัวด้วยตัวเองได้นะครับก็
โอเคครับ นะขอบคุณมากน้องนุนะโอเค อ่ะท่านรอง แต่แก้วมีอะไรไหมเรื่องเยียวยาเป็นไงบ้าง
ก็ ตอนนี้ทางกรมป้องกันจะเยียวยาในตัวใหญ่ ๆ ให้ค่ะอาจารย์เช่นค่ะทำเช่นค่ะซ่อมบ้านหรืออะไรแบบนี้นะคะ
ค่าซ่อมบ้านด้วยไหม
ค่ะใช่ค่าซ่อมบ้านก็เขาพิจารณาแต่เขาต้องมีเกณฑ์นะคะอาจารย์เขาจะมีคนประเมินมีเกณฑ์ไม่ได้แบบโอ้โหอาจารย์นิดๆหน่อยๆก็ไม่ใช่นะคะต้องเสียหายแล้วก็เดี๋ยวเขามีเกณฑ์ของวิศวกรไปส่วนของเราเนี่ยเราก็จะช่วยในเรื่องของปลอบขวัญแล้วก็ช่วงที่อาจจะมีความขัดข้องในการดำรงชีพค่ะอาจารย์เป็นประเภทนั้นค่ะ
จริงเหรอ โอเค โอเคโอเค โอเคงั้นฝากเรื่องเยียวยาเอาให้สรุปไม่ได้แต่ให้ปภ.ก็เป็นหัวหน้างานนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ ให้ปภเป็นหัวหน้าค่ะ
ท่านรองสองท่านรองขออนุญาตขัดจังหวะการกินเกี๊ยวก่อน อ้าวไอ้มอบหมายเรื่องการดูแลญาติ
ครับ
ผู้สูญหายใครดูแล
ผมครับผมดูแลครับ
อ้าวเป็นไงบ้างญาติผู้สูญหายตอนนี้ลงทะเบียนกี่คน
ลงทะเบียนไปแล้ว65 คนครับมาวันนี้ครับเป็น
โอเค แล้วเราก็ตั้งศูนย์ให้เขา
ตั้งศูนย์ให้เขามีการดูแลอาหารดูแลเรื่องการดูแลรักษาพยาบาลด้วย
เป็น คนต่างชาติเยอะไหม
คนส่วนใหญ่เป็นพม่ากับเขมรนะครับ
เราก็มีล่ามชาวพม่าไปให้
ครับมี ล่ามชาวพม่า
ก็ดูแลให้เกียรติเขาให้เต็มที่นะอาหารอะไรดูให้ดีเหมือนกับเป็นเจ้าที่ที่ไปช่วยกู้ภัยให้เราเลยนะ
ครับ ได้ครับ ครับ ครับผมครับ
แล้วก็แยกโซนออกมา
แยกต่างหาก
อย่าให้ใครเข้ามามั่วอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับครับได้
โอเคนั่นก็เรียบร้อยอ่ะแล้วเรื่องคนที่เป็นอีกสองอาคารที่เข้าอาคารไม่ได้
ครับ
อีกสองอาคารนะครับไม่ได้อยู่ที่เขตรับจตุจักรกับพระโขนงใช่ไหมครับ
ใช่
ก็ทางกทมประสานกับ B B&B
Airbnb
Airbnb นะครับที่จะ มีห้องพักห้องเช่าให้
100 1,000 คืน
ก็ 1,000 คืนแล้วก็มีจำนวน114รายทั้งหมดนะครับนอกนั้นที่ผู้พักอาศัยก็ ไม่ประสงค์จะขอห้องครับ
โอเค มันถ้าเกิดผู้พักอาศัยที่อยู่ในสองอาคารนี้นะรู้แล้วแหละว่าเป็นอาคารไหนเดี๋ยวเราไม่ได้พูดตรงนี้นะ
ครับ ครับไม่
เขาให้ไปแจ้งที่นิติบุคคล
ครับ
ของอาคาร
ครับ
เดี๋ยวนมอาจจะช่วยหาที่พักชั่วคราวให้
ครับ
แล้วอาคารก็กำลังดำเนินการซ่อมอยู่
ครับใช่ครับ
ก็คงอาจจะเป็นชั่วคราวเพราะฉะนั้นในมิตินี้ก็คือผู้ที่ไม่มีที่พักอาศัยจากสองอาคารนี้เดี๋ยวดูแลให้
ครับ ก็ดูแลให้ถูกต้องครับ
นะ โอเคส่วนอาคารอื่นที่นิติบุคคลยังไม่ให้เข้าไปคงต้องคุยหารืออีกทีนะแล้วถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็ให้แจ้งแท็ปปี้ฟังดูมันก็ได้นะครับว่าเข้าที่พักไม่ได้อะไรอย่างนี้นะถ้าลองเรียบร้อยดีไหมขอบคุณมากเลย
ครับเรียบร้อยดีครับก็ standby นะ
ทางเศรษฐกิจนะ
เทศกิจนำโยธาไป
กำลัง นะฮะทั้ง
วิศวกร
อ๋อ
กำลังส่วนกลางนะฮะสนับสนุนทั้งกำลังคนแล้วก็ยานพาหนะ
อาสา
โอเค
ทั้งในส่วนกลางแล้วก็50 เขตนะครับ แล้วก็พาวิศวกรอาสาเข้าตรวจอาคาร
โอเคครับ
ร่วมกับ ทางเขตครับเรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากทุกด้านก็พร้อมกันนะ นี้เมื่อกี้เราก็ไปจัดแคมเปญเรื่อง Bangkok We Are OK ก็ต้องบอกว่าก็มีคนที่บอกว่าทำไมเราไม่ไปช่วยเรื่องกู้ภัยหน้างานก็น้อมรับ ความเห็นนะครับแต่คิดว่าเราต้องทำงานหลายด้านนะ แล้วที่หน้างานก็มีคนไปดูอยู่แล้วเราก็ไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญแต่เราก็ต้องเดินหน้าสร้างความมั่นใจให้กับกรุงเทพให้กับประเทศไทยด้วยเพราะว่าถ้าไม่งั้นแล้วทุกคนนึกว่ามีแต่ทุกอาคารในประเทศไทยถล่มมันก็จะลำบากสำหรับคนอื่นด้วยนะนั้นเราก็เลยเดินหน้าแล้วทูตเนี่ยวันนี้เราเชิญทูตมาเกือบ30ประเทศเลยเมื่อกี้นะก็ทำให้เขาเข้าใจสถานการณ์ดีขึ้นก็เป็นตัวแทนที่จะไปชี้แจงให้กับประเทศเขาสร้างความมั่นใจ ก็ไม่เป็นไรครับเราคนไหนที่ไม่เห็นด้วยก็เราก็น้อมรับความเห็นนะแต่ว่าผมเลือกแนวนี้ผมเป็นผู้นำผมก็ต้องเลือกแนวนี้แหละว่าผมต้องทำทุกด้านก็ยินดีรับความคิดเห็นแต่คงไม่ได้ทำตามนะคงทำตามแนวที่เราคิดว่าเราทำถูกแล้วก็ไม่เป็นไรครับมีความเห็นแตกต่างกันได้นะไม่ต้องทะเลาะกันเราก็รับฟังแต่เชื่อว่าเรา balance ทุกด้านดูแลคนที่เดือดร้อนด้วยแล้วก็ต้องสร้างความมั่นใจเดินหน้าไปด้วยกันด้วยนะไม่เป็นไร ก็ขอบคุณที่ให้ความเห็นมาไม่แต่ไม่ต้องทะเลาะกันนะผมว่า ครับ อันนี้คือทีมงานของ Bangkok We are OK แต่โอเคไหมพวกเราไหนทำท่าดิโอเค นะครับอย่างที่บอกต้องเดินหน้าทุกมิตินะช่วยคนลำบากก็ต้องช่วยค้นหาก็ต้องช่วย
ครับ
นะ
เรียกความมั่นใจก็ต้อง
แล้วฟินเป็นไรเนี่ยเป็นไม่สบายเหรอ
ไอมา3 วัน
น้ำมูกมันไหลครับ
อ๋อโอเคนะพร้อมนะทุกคนอันนี้เป็นทีมที่ทำเรื่อง สร้างความเชื่อมั่นประชาสัมพันธ์ต่างๆอันนี้ทีมอะไรเนี่ย ขอบคุณมากนะ นี่รับสายอะไรเนี่ย ฮะ155อยู่นี่นะ โอเค ในดูเกี๊ยวดิ ใครผลิตเกี๊ยวมา โอ้โหนี่อะไรเนี่ย
เกี๊ยวกรอบค่ะ
เกี๊ยวกรอบโอ้โห วันนี้กองทัพเดินด้วยท้องนะ วันนี้ก็มีเกี๊ยวหมูให้พวกเรา นะ โอเค โอ้โหน่ากินนะไข่ต้มเนี่ย อันนี้หมูล้วนหรือหมูกุ้ง
อันนี้หมูกุ้งอันนี้หมู
โอ้นี่หรูเว้ยกินไม่ได้เว้ยต้องกินหมูล้วน
นี่ค่ะ
แล้วมีหมูแดงย่างเองด้วย
ย่างเอง
ย่างสุกใช่ไหม
ย่างเตาถ่าน
เตาถ่านมียังไงเหรอเตาถ่าน
ซื้อมาเมื่อวันนี้
เอ้า
ซื้อมาย่างหมูอย่างเดียว
โอ้โหถึงว่ามันจะสุกไหมเนี่ยเพิ่งย่างวันนี้เนี่ย ก็มีอาหารช่วยดูแลทุกคนนะครับ อ่ะโอเค ก็เดินหน้าต่อนะครับก็ทำงานพยายามทำหลากหลายนะก็ผมรับผิดชอบทุกอย่างครับเพราะว่าเราเป็นหัวหน้าศูนย์นะเพราะฉะนั้นการจะมีทำมิติต่างๆ ก็ เราก็ช่วยกันหารือแต่ถ้ามีอะไรบกพร่องผมก็ขอรับผิดชอบนะ ก็ไม่เป็นไรครับเราเลือกแนวนี้ต้องเดินทุกงาน Bangkok We Are OK ผมเชื่อว่าจะต้องสร้างความมั่นใจกลับคืนมานะ แล้วก็จะมีเทศกาลสงกรานต์อะไรต่างๆที่มีนักท่องเที่ยวมาเยอะ ก็ต้องทำให้เขามั่นใจว่า We are OK ไม่มีอะไร ไอ้สิ่งที่มีปัญหาเราแก้ไขอยู่แต่ส่วนใหญ่เดินหน้าต่อนะครับก็ช่วยกันเผยแพร่ครับถ้าพวกเรา ได้เห็นยังนี่เรามีเสื้อด้วยเมื่อกี้ยังแจกเสื้อได้ไม่ครบเลยนะเพราะว่า เสื้อมาไม่ทันเดี๋ยวให้ดูก่อน ได้เอาถ่ายเสื้อผมหน่อยเว้ย ใครช่วยถ่ายหน่อยเอ้า เดี๋ยว เฮ้ยไม่ได้ใส่มาว่ะอ้าว ใครมีบ้างนะ เมื่อกี้ถอดไปแล้วอยู่ในรถมีไหมเสื้อมีไหม
Type C ใช่ไหม
ไม่เสื้อ
อ๋อเสื้อ
We are OK อ่ะ ไม่มียังไม่มา
ยังไม่มาค่ะ
อ๋อ เฮ้ยใครมีตัวอย่างเสื้อยัง We are OK มีเสื้อไหม
อยู่ในกลุ่ม
อ๋อแต่ไม่ได้เอามา โอเคมาเดี๋ยวให้ดูครับ โอเคครับ นี่เสื้อ เมื่อกี้จะไปแจก ที่สวนลุมแต่ว่ามาไม่ครบก็เดี๋ยวจะแจกต่อไม่รู้ตอนนี้ก็คนที่ดูก็ได้กันหมดยัง ตอนนี้ก็มีเปลี่ยนโปรไฟล์ของ Facebook ใช่ไหม
ใช่ครับเป็น BROK ครับร่วมแรงร่วมใจกัน
ครับ
พูดแล้วอาจารย์พูดอยู่
อะไรนะ
เปลี่ยน profile picture
โอเค เปลี่ยน profile picture ไหนดูดิ
เรามี template สำหรับ
เข้าไป
ที่ Facebook กรุงเทพมหานคร
อันนี้ไม่ได้หมายความว่าเราไม่นึกถึงคนที่ เสียชีวิตหรือว่ายังสูญหายนะ แต่เราเป็นการแสดงกำลังใจ ให้กันและกันนะ ก็โอ้นี่อากงเหรอ
อากง อากงอ่ะ
ท่านประธานต่อศักดิ์
โอเค ก็เป็นการแสดงว่าเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันร่วมมือร่วมใจกันจับมือกัน เดินก้าวต่อไปนะครับแล้วคิดถึงทุกคนนะไม่ว่าคนที่ยังลำบากคนที่ยัง ประสบภัยอยู่เราก็คิดถึงนะ เมื่อวานเมื่อกี้ทูตท่านพูดดีมากเลยเขาบอกว่ายังไงก็ต้องมาต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเขารักกรุงเทพนะก็ทำให้เราน้ำตาคลอเลยเมื่อกี้ ต้องขอบคุณมากเลย อ่ะพี่ขาวเป็นไงทั้งหลวงดินแดง
ครับก็ เครนได้นำบางส่วนออกลงมาแล้วนะครับก็เหลือบางส่วนที่ค้างอยู่ แล้วก็เดี๋ยวจะยึดตั้งให้แน่น
โอเค
ก็จะตั้งเดลิเครนเพื่อยกออกไป
โอเค
ทำให้ สถานการณ์สามารถเปิดทางด่วนได้ซึ่งการทางพิเศษก็จะเปิดทางด่วนพรุ่งนี้ตั้งตี 5
สองขาเข้าขาออกเลยไหม
ครับ
โอเคงั้นพรุ่งนี้เช้าตี 5ใช้ได้ทางด่วนครับแต่ถ้าเกิดตี 4เพิ่งมา นั้นก็ไม่ต้องรีบออกนะออกตี 5นะครับวางแผนให้ดีไม่งั้นเดี๋ยวมันติดอีกนะแล้วรถไฟฟ้าสีชมพูอ่ะ
ก็ยังอยู่ระหว่างตรวจสอบความปลอดภัยนิดนึง
โอเคนั่นสีชมพูยังไม่แน่ฮะแก้วสีชมพูว่าไง ฮะ พรุ่งนี้เช้าไม่ได้แน่ใจยืนยัน อ้าว สีชมพูแล้วสีเหลืองเปิดแล้ว นั้นมี
แต่วันนี้เที่ยงครับ
โอเคเดี๋ยวสีชมพูนะ
ครับยังตรวจสอบระบบจ่ายไฟอยู่ครับ
โอเค ได้ครับ โอเคนะขอบคุณมากทุกคนเฮ้ยดมไม่ดมแล้วเป็นไรเนี่ย ฮะ เป็นไง
โอเคเปล่าโอเคโอเค
เฮ้ยไหนดูดิโอ้โห หล่อเว้ยเฮ้ยไม่เอารูปเด็กๆมาใส่วะนุ
นี่รูปเด็ก
นี่รูปเด็กเหรอนี่เมื่อไหร่วะเนี่ย
ไม่ใช่รูปไม่รู้ถ่ายตอน
ไหนดูดิ
ตอนอยู่จุฬา
รูปสมัยเด็ก
โอ้โหไม่น่ามันอ่อนอย่างงี้วะเนี่ย มันเป็นรองผู้ว่าหน้าแก่เลยเว้ย
เทียบ
เฮ้ยเขาบอก1555โทรไม่ได้เว้ย ฮะ เขาบอกว่าโทรแล้วมีเสียงอุ้ย
รับอยู่หน้าห้อง
มีอยู่หน้าห้อง
เอามีแค่สามคู่สายเหรอทำไมน้อยมั้ง นะ
แก้วจะไม่ให้
โอเค
รูปตอนเด็ก
อ้าว นี่ทีมวิศวกรยังช่วยอยู่นะขอบคุณมากเลย ไอ้ได้หมดยังเนี่ยไอ้แค่ อะไรนะ
วิศวะสมทบ
เหลือ 1%
ที่รับเข้ามาล่าสุดประมาณทุ่ม 20ค่ะอาจารย์ตอนนี้ก็กำลังทยอย
โอเคขอบคุณมากเลย แต่ดีต้องให้เราเรียบรอบครอบนะ นะไล่นั่นหมดแล้วเหรอไอ้ข้าวอะไรวะเมื่อวานเนี้ยถุงละ400อ่ะ
หมดแล้วนี่ไงชอบใช่ไหม
ข้าวแตนน่ะ กินหมดแล้วโอ้แม่ เดี๋ยววันหลังไปอตกจะซื้อมาฝาก
อ๋อที่ตายบอกว่า
คุณกินอะไรเนี่ย
เกี๊ยวครับอาจารย์มีเส้นกรอบด้วยฮะ
โอเค
โอ้อยู่นี่อุดมสมบูรณ์
ที่นี่ก็ทำงานกันอย่างมีความสุขนะผมว่าหัวใจคือต้องทำงานด้วยใจอ่ะนะ แล้วก็เป็นศูนย์บัญชาการที่สนุกสนานที่สุดสนุกสนานคือว่ามาด้วยความสุขอ่ะทำด้วยช่วยเหลือประชาชนฮะเฮ้ยมาแล้วเว้ย
เดี๋ยวกำลังมา
มาแล้วเว้ยเอาเชิญเปิดตัวเนี่ย
เดี๋ยวโอเคมีแค่นี้ครับ
เบียร์โอเค
สกรีนยังอุ่นๆอยู่เลย
แล้วแจกถ้วยหมดแล้วเมื่อกี้นะ
แจกไปแล้วครับ
โอเค ก็ช่วยกันนะอันนี้ไม่ใช่ว่ามาฉลองอะไรจะเป็นการร่วมใจกัน ก้าวเดินไปด้วยกันนะเป็นการร่วมใจทั้งคิดถึงทั้งคนที่ประสบความยากลำบากอยู่ แล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน We are okay นะเพราะว่า we are together จับมือไปด้วยกันครับพวกเราโอเคขอบคุณมากเลยนะ แคมเปญทำได้รวดเร็วมากนะคิดปุ๊บทำปั๊บได้เสื้อทำคอนเสิร์ตโอ้โห ท่านทูตมา20 กว่าประเทศกี่ประเทศนะ25 ประเทศนะขอบคุณมากเลย โอเคครับ อ่ะเดี๋ยวไปก่อนเขาบอกว่าอาจจะมีข่าวดีที่กู้ภัยที่จตุจักรเดี๋ยวคนต้องไปดูหน่อย เขาบอกมีสัญญาณชีพพบเพิ่มเติม นะแต่ว่าเดี๋ยวขอไป confirm อีกทีนะเดี๋ยวคงจะเข้าไปที่จตุจักรหน่อยครับ โอเคครับพวกเราทุกคนนะถ้าใครจะเปลี่ยนโปรไฟล์ทำไงนะผมเปลี่ยนไม่เป็นมาอธิบายดิ เฮ้ยตาเปลี่ยนโปรไฟล์ไงอธิบายดิ
จะมีลิงก์ใน Facebook ครับ
Facebook ของใคร
ของกรุงเทพครับก็จะมี ลิงก์ให้เรากดเข้าไปแล้วก็เอารูปของเราเนี่ย อัพโหลดเข้าไปเขาก็จะเป็นแฮชแท็กขึ้นมาเลย
โอเค
เป็นรูปแบบนี้เลย
ได้ ลองดูนะพวกเราเอาครับช่วยว่าเราจะร่วมใจกันก้าวผ่านเวลานี้ไปด้วยกัน
สร้างความเชื่อมั่นให้ต่างประเทศด้วยครับ
แล้วก็คนไทยด้วยกันด้วย
โอ
เคครับขอบคุณนะสานนท์ขอบคุณท่านรองวินุขอบคุณท่านรองแก้ว ขอบคุณเอ๊ครับทุกคนนะร่วมใจกันโอเค ขอบคุณนะครับเดี๋ยวผมว่าอาจจะไปที่จตุจักรหน่อยวันนี้นะโอเคครับ แต่เขาบอกสามอาวุธถนนแตกมันคืออะไรวะนุ เขาบอกสามอาวุธถนนแตก ไม่รู้เดี๋ยวลองไปดูหน่อยถนนสามอาวุธ
เดี๋ยวไปตรวจ
โอเคครับ
สามอาวุธ
เดี๋ยวไปดู ก็กำลังทำงานอยู่
ใช่ใช่กัน
เฮ้ยมันไม่ออกเว้ยโอเค